ย้ำกันว่าการห้ามตกเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเราถือว่าเป็นช่วงปลายปีแล้วก็เดี๋ยวจะมีวันหยุดยาวติดต่อกันอีกก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆมากมายแล้วจังหวัดที่เขาบอกว่าเขามีแผนการจัดเตรียมโครงการต่างๆเพื่อที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวในจังหวัดของเขาตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบแล้วจากผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายแล้วนำเอาโควิด สิบเก้า กลับมาด้วยยกตัวอย่างในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้เราจะเห็นภาพทัวร์ต่างๆยกเลิกทริปการท่องเที่ยวการเดินทางค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเอกชนก็เลยต้องมีการประสานความร่วมมือกันจัดกิจกรรม Big Cleaning เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว มั่นใจแล้วเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อไปนั่นเองโดยดร.อนุรัตน์ อินทรประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายพร้อมกับเครือข่ายธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายมีการประชุมเพื่อหาแนวทางลดผลกระทบกับภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยวอันเกิดจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะขณะนี้มีการยกเลิกการเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่องที่ประชุมจึงมีมติให้ภาคเอกชนแสวงหาความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและประชาชนร่วมกันทำความสะอาดเมืองครั้งใหญ่ที่เรียกกันว่า Big Cleaning ในจังหวัดเชียงรายจะได้